จ้าป้าดพามาชมป่ากล้วยเกษตรพอเพียงเลยจ้ะ เพิ่นปลูกดีดี เบิ่งหน่วยกล้วยด้วยจ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆ เพิ่นเฮ็ดเกษตรพอเพียงแม่จ้าเพิ่นปลูกป่ากล้วยป่าพร้าว ปล่อยป่าเบิ่งกล้วยสุกคาเคีย <laughs> กล้วยสุกคาเคียพี่น้อง ป่าบักพร้าวป่ากล้วยเด้อจ้าป้าดเบิ่งดูเพิ่นเป็นกระสังปลา เพิ่นเฮ็ดแบบเกษตรแม่จ้ามึงดูเกษตรพอเพียง มึงดูพี่น้องเอ้ยพามาชมเกษตรพอเพียง มึงเพิ่นเลี้ยงปลากระสัง ดีเนาะจ้าเนาะมึงดูเอิ้ด วิถีชีวิตเกษตรพอเพียง อุดมสมบูรณ์ดีจ้าป้าดเบิ่งเขี้ยกล้วยเพิ่นมีแต่เขี้ยใหญ่ๆจะแม่นสมเกษตรพอเพียงคักอีหลีจ้ามึง เบิ่งแล้วสิไปเลียนแบบเพิ่นก่อนเฮ็ดเกษตรพอเพียงเนาะจ้าเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีดี มาชมบรรยากาศเด้อจ้า สวยงามค่ะ ทำเกษตรพอเพียงค่ะ เพิ่นเลี้ยงปลาด้วยจ้ะ สามกะซังสี่กะซัง เลี้ยงปลาจ้ะ ไปทางนี้สิพาไปชม ชมปลาบักพร้าวปลากล้วยปลาเบิ่งดูพี่น้องตาลซ่อนบ่น่ะว้า <laughs> เดี๋ยวแม่เตียงก็สิเอาไปทอดกล้วยฉาบ <laughs> ต้นฝรั่ง ฝรั่งค่ะ พามาชมเกษตรพอเพียงค่ะ มึงรู้จักเป็นตาอ่อนซ่อนเพิ่นเฮ็ดเกษตรพอเพียง นี่สาหนึ่งแล้วเพียสาสาที่สองเพิ่นเนี่ยจ้ะ มาชมสระที่สองนะคะ โอ้ยต้นบักฮุง ดกหลายจนล่มพี่น้องมึงดู ป้าดบักฮุงล่มกองเอเลียอยู่มาเอาไปตำสมเนาะจ้ะ มึงดูพี่น้องป้าดกองเอเลียอยู่มึงดู มันล่มหลายฝนตกล่มหลายมันโคลนเนาะจ้ะเนาะมันล่มมันโคลน มึงดูพี่น้องป้าด มันล่มมันโคลน เบิ่งเกษตรพอเพียงเพิ่นดูจ้ะเบิ่ง เบิ่งกล้วยเพิ่นดูป้าดแต่เขี้ยใหญ่ๆพี่น้องมึงดู ไปเฮ็ดไปทำคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะป้าดเพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ดดีอีหลีพี่น้อง อืมสาที่สอง เดี๋ยวลงไปชมเนาะจ้ะเนาะ กระสั่งเพิ่น สาที่สองเนี่ยจ้ะ เบิ่งว่าหันเป็นสาแรกนี่สาที่สอง โอ้ยตอนซ่อนเนาะจ้ะเออเพิ่นเฮ็ดได้อีหลีจ้ะมึงดู เฮ็ดได้งามอีหลี เกษตรพอเพียงเพิ่นมีน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยจ้ะมีโซลาร์เซลล์มันปลูกต้นพร้าวรอบเลย มีสุอยางสุแนวจ้ะพามาชมจ้า พามาชมเกษตรพอเพียงค่ะมันจ้าน้ำแท่งน้ำเพิ่นแท่งน้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นเดี๋ยวเดินไปชมทั้งปลากล้วยทั้งนี้เนาะจ้ะเนาะเกษตรพอเพียงเกษตรพอเพียง มีทุกอย่างจ้ะมึงดูพี่น้อง <laughs> พามาชมปลากล้วยปลาเผาเกษตรพอเพียงมึงดูจ้ะชมไปเรื่อยๆนะคะป้าดอนซ่อนเขี้ยกล้วยเพิ่นเนาะจ้ะมึงดูพี่น้องเพิ่นเฮ็ดถึงเฮ็ดได้อีหลีก็เขี้ยใหญ่หน่วยใหญ่เนาะจ้ะเนาะมึงดูพี่น้องอันซ่อนบ่มึงดูจ้ะอุดมสมบูรณ์ดีเนาะจ้ะเนาะอืมอุดมสมบูรณ์ในป่ามีน้ำเพิ่นปล่อยปลาได้จ้ะเลี้ยงปลาปล่อยปลาเลี้ยงปลาปล่อยปลาได้จ้ะเพิ่นเฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานนี่สุอยางสุแนวอ่อนซ่อนตะเคียกล้วยเพิ่นล่ะจ้ะมึงดูป๊าดเป็นตาอ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะมึงดูจ้ะมีตะเคียใหญ่ๆมึงดูพี่น้องเคียกล้วยไหมอ่อนซ่อนน้ำแม่เตียนบ่จ้าตาซ่อนนะจ้าเนาะสิเฮ็ดคือเพิ่นล่ะ <laughs> สิเฮ็ดได้อุดมสมบูรณ์คือเพิ่นบ่พี่น้องดูตาลซ่อนจ้าจ้าเท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะติดตามรับชมให้แม่เถียนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ